มี เขาเรียกว่า ตึก ศูนย์เรียนรวมเป็นตึกนะครับตึกหนึ่ง แล้วก็ มีอยู่ตึกตึกนั้นน่ะ ช่วงช่วงสอบเขาจะเปิดไฟที่ชั้นหนึ่งตลอดเพราะว่าจะมีคนไปอ่านหนังสือ คืนนั้นก็จะมีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งไปนั่งอยู่คนเดียว นั่งนั่งนั่งอยู่สักพักหนึ่งก็จะมีเสียงแบบ ตุบ ตุบแบบเหมือนมีสักอย่างตกครับตกตุบตุบ ประมาณ สามถึงสี่ รอบเขาเริ่มแบบเออ ใครทำอะไรกันอยู่วะเขาเดินเดินอ้อมไปดูครับ สรุปว่าเขาเขาเห็นเป็นผู้หญิงตกตกตึกลงมาเลย ตกตึกลงมา แล้วจะอยู่อ่ะ ผู้หญิงเขาก็ปีนขึ้นไปใหม่ปีนขึ้นไปแล้วก็โดดตกลงมาอีกแล้วแล้วก็ตัวก็เละๆครับ แล้วก็ปีนขึ้นใหม่ๆทั้งเละๆอย่างนั้นเลยแล้วก็ตกลงมาตกลงมาเรื่อยๆเลยครับ จน พี่เขาอ่ะ ต้องไปทำบุญให้ผู้หญิงคนนี้แต่ว่าเขาก็ยังเห็นผู้หญิงคนนี้ตกอยู่ตลอดเวลา ตกอยู่ทุกทุกๆคืนเลยซึ่งเขา ก็ไม่สามารถช่วยได้ครับ